ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยาย ในวาระสุดท้าย แห่งอาสาฬหบูชานี้ ก็ยังคงกล่าวด้วยเรื่องธรรมชีวีสืบต่อไป ในฐานะเป็นประเด็นสุดท้าย ก็จะพูดกันถึงปัญหา ซึ่งคงจะอยู่ เป็นปัญหาสุดท้าย ปัญหาข้อนี้ก็คือว่า พระนิพพาน เป็นบรมธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตแล้วชีวิตนี้ก็เป็นธรรมชีวีชั้นสูงสุด จะเรียกว่าเป็นบรมธรรมชีวี ที่นี่ที่คนทั่วไปเขา ถือกันอยู่ ก็คือเข้าใจว่า อีกนานกว่าจะนิพพาน และถ้านิพพาน แล้วก็ตายทุกที นิพพานนี่จะถึงได้ หลังจากตาย และการบรรลุนิพพานที่แท้จริง คืออนุปาทิเสสนิพพานนั้นหมายถึงตาย พูดตรงๆก็เขาหมายความพระอรหันต์ตายลงพระอรหันต์ตายลงจึงจะชื่อว่าบรรลุนิพพาน ที่ สมบูรณ์ ที่พูดกันอยู่ทั่วๆไปเรื่องสอนเด็กเล็กๆนิพพานก็แปลว่าตาย ตายสำหรับพระอรหันต์ นี่เป็นปัญหาสุดท้ายว่า นิพพานนั้นต้องตายด้วยหรืออย่างไร อาตมาสังเกตดู มาตลอดเวลาอันยาวนานเนี่ย ก็พบว่า ในพระบาลีนั้นมีคำเป็นอันมากที่แสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความตาย มันมีคำว่าปัจจัตตะ นิพพาน หรือสันทิฏ ฐิกะนิพพาน หรือทิฏฐธรรมนิพพาน ชื่อมากมาย ล้วนแต่แสดงว่าไม่ได้ตายไม่ได้เกี่ยวกับความตาย คือเป็นนิพพานที่รู้สึกได้ ด้วยตนเองจึงจะเป็นสันทิฏฐิกะ และบท คุณบทของพระนิพพานก็มีอยู่เหมือนกัน ว่า สวากขาตัง ภควตา นิพพานัง สันทิฏฐิกังอากาลิกัง เอหิปัสสิกังโอปนยิกังปัจจตังเวทิตพัง คุณบทของพระนิพพานนี่มีคุณบทเหมือนกับคุณบทของพระธรรม ที่สำคัญที่สุดก็คือสันทิฏฐิกัง เห็นได้ด้วยตนเอง หรือแม้แต่ว่าเอหิปัสสิกังก็เรียกกันมาดู ถ้าตายแล้วจะเรียกมาดูอะไรกันได้ จะเรียกมาดูคนตาย ที่ว่าปัจจัตตังเวทิตัพพังอันวิญญูชนพึง เห็นได้ด้วยตนเองนี่ ถ้าตายแล้วจะเห็นอะไรถ้าตายแล้วจะเห็นได้อย่างไร นั่นคำว่านิพพานนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความตายไม่ต้องตายจึงจะเป็นนิพพาน เรียกว่าไม่เกี่ยวกับความตายซะเลย ถ้ามันตายแล้วมันก็เลิกกันไม่มีความหมายของนิพพานอะไรเพราะไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใคร ถ้าเป็นสิ่งที่ถึงได้ต่อตายแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใคร มันนิพพานความหมายไหนก็ตามนิพพานชั่วคราวนิพพานสมบูรณ์นิพพาน ทุกชนิดแหละมันต้องรู้สึกได้ ด้วยจิต ต่อพระนิพพานนั้นรู้สึกในรสของพระนิพพานนั้นทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นเรื่องตายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องนิพพานมันไม่ได้ รับรสอะไรนิพพานเนี่ยเป็นธรรมะที่มีรสสูงสุด ต้องรู้รสนั้น ของพระนิพพานจึงจะเรียกว่า เป็นธรรม ที่กล่าวไว้ดีแล้วกล่าวไว้ดีแล้ว เป็นสันทิฏฐิกัง ผู้นั้นเห็นได้ด้วยตนเองคือรู้สึกได้ด้วยตนเอง นี่แหละจะต้อง เข้าใจ เป็นสิ่งที่จะต้องเข้าใจเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องรู้รส ของพระนิพพานนั้น นี่เมื่อบุคคลรู้รสเสวยรสของ การที่จิตบรรลุนิพพาน นั่นแหละเป็นธรรมชีวี ยังไม่ตาย แล้วก็รู้รสของจิต บรรลุพระนิพพาน ความที่จิตสิ้นกิเลสเป็นจิตที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป ไม่มีกิเลสอุปาทานไม่มีอะไรทั้งสิ้น และเสวย รสนั่นอยู่ด้วยตน นั่นจึงจะเป็นชีวีชีวี ชีวีแปลว่ามีชีวิต หมายความไม่ได้ตาย มันธรรมะชีวีนี่ไม่เกี่ยวกับความตายด้วยเหมือนกัน มันต้องเป็นการมีชีวิตอยู่ เป็นการมีชีวิตอยู่ อย่างที่รู้รสของพระนิพพาน เดี๋ยวนี้เราไม่ได้สนใจกัน อย่างแท้จริงเหมือนครั้งพุทธกาลก็ได้ เคยสำรวจดูพบไอ้เรื่องที่แปลกประหลาดก็คือว่า สันทิฏฐิกานิพพานน่ะนิพพานที่เห็นได้ตนเองเนี่ย มีผู้มาทูลถามพระพุทธเจ้า มากมากราย และเป็นฆราวาสทั้งนั้น นี่น่าแปลกที่ว่าไม่มีพระ ภิกษุไปทูลถามเรื่องนี้มีแต่ฆราวาสทั้งนั้น น่าจะเป็นท้าวสักกะที่เป็นเทวดา เราก็ต้องเรียกว่าเป็นฆราวาสเพราะไม่ใช่บรรพชิต ฆราวาสเป็นมากไปทูลถามเรื่อง สันทิฏฐิกะนิพพาน นิพพานที่เห็นเอง ทิฏฐธรรมนิพพาน นิพพานที่รู้สึกได้เองรู้สึกอยู่แก่ใจเอง คำว่าทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมนี่แปลว่าธรรมที่ตนเห็นแล้วคือสิ่งที่ตนเห็นแล้ว ก็เรียกว่าทิฏฐธรรม ถ้าตายแล้วจะเห็นได้อย่างไร ไม่มี การเห็น ด้วยความรู้สึกก็ดีเห็นด้วยอะไรก็ตามเลย มันไม่มี ทั้งหมดนี้ต้องการจะให้ มีความเข้าใจอย่างถูกต้องว่า นิพพานนั้นไม่เกี่ยวกับความตาย ถ้าพูดง่ายๆก็เกี่ยวกับความเป็น เกี่ยวกับความเป็นคือเป็นอยู่ เป็นอยู่นั่นแหละจะได้เป็นธรรมชีวี มันจะน่าหัวที่สุดนะที่ว่าพุทธศาสนาเราไปจบด้วยความตาย ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไร เดี๋ยวนี้พุทธศาสนาไม่ได้ไปจบลงด้วยความตายแล้วไปจบลงที่จิตที่หมดกิเลส แล้วรู้สึก ด้วยตนว่าหมดกิเลสนั่นเป็นอย่างไรหมดกิเลสแล้วเป็นอย่างไร จะเรียกว่าความสุขอีกชนิดหนึ่งเป็นความสุขที่เป็น ตรงกันข้ามกับความสุขอย่างชาวบ้านเนี่ย มันเป็นคำสมมุติทั้งนั้นสุขชาวบ้านนี่ก็คำสมมติสุขพระอรหันต์ก็เป็นคำสมมติ แล้วมันก็ต่างกันมากนะคือสุขเพราะมีกิเลสกับสุขเพราะไม่มีกิเลสนี่มันต่างกันมาก แต่มันต้องเป็นสิ่งที่เกิดแก่ผู้ที่ยังไม่ตายจึงจะมีความหมายว่าเป็นความสุขขึ้นมาได้ ถ้าตายเสียแล้วก็ไม่มีใครรู้สึกรู้แจ้งมันก็ไม่เป็นความสุข เดี๋ยวนี้เราจะเอาธรรมชีวีใน ระดับที่เรียกว่ามีชีวิต อยู่ด้วยความรู้สึก ที่เรียกกันว่าเป็นความสุข ทำอย่างไรจะมีความรู้สึกที่เป็นความสุข แบบโลกุตตรสุขไม่ใช่แบบโลกียสุข รู้สึกต่อความสุขอยู่ได้ตลอดเวลา ทุกอิริยาบถ ทุกเวลาทุกสถานที่ หรือทุก ครั้งที่หายใจออกเข้า ในหมวดธรรมะก็มี อยู่คำหนึ่งซึ่งน่าสนใจเรียกว่าอุปสมานุสติ พระสติกำหนดระลึกอุปสมะอุปสมะในที่นี้หมายถึงนิพพาน ในอนุสติ10มันมีอุปสมานุสติ สติกำหนด พระนิพพาน เป็นอารมณ์ ถ้าตายแล้วจะกำหนดได้ <laughs> มันก็ทำไปไม่ได้ ถ้าว่าไม่มีนิพพาน รู้สึกอยู่ในจิตแล้วจะกำหนดอะไรมันก็ไม่มีอะไรจะกำหนด มันก็ต้องมีรสของพระนิพพาน รู้สึกอยู่ในจิตสำหรับจะกำหนด เมื่อกำหนดอย่างนั้นอยู่ก็เป็นอุปสมานุสติ ระลึก กำหนด ความสงบระงับความเข้าไปสงบระงับ แม้ว่าชื่อนี้จะแปลกคือชื่อว่าอุปัสมะอุปัสมะมันก็แปลก็เล็งถึงนิพพานอยู่นั่นแหละ เพราะแปลความเข้าไปสงบแห่งสังขารทั้งปวง ข้อนี้ก็ควรจะนึกไปถึงคำที่ ได้ยินอยู่เป็นประจำนะ เตสังวูปสโมสุโขนะ คนที่ เรียนมาน้อยใช้คำว่าอย่างนี้ ดีกว่าดูถูกกันหน่อย ไอ้คนที่เรียนมาน้อย พอได้ยินพระสวดบังสกุลที่ป่าช้า อนิจจาวัตสังขาราปาธรรมิโนนี่ พอถึงบทว่าเตสังวูปสโมสุโขเขาว่าตายเขาว่าตายตายเหมือนกับศพที่นอนอยู่ในโลงแล้วก็สุขเป็นสุขเป็นสุขให้คนตายที่นอนอยู่ในโลงเป็นสุข นี่ดูเรื่องของคนที่มันมีการศึกษาน้อย ก็พลอยทำให้พุทธศาสนาเป็นเรื่องบ้าบอไปเสียด้วย หรือทำให้พระพุทธเจ้าถูกเข้าใจผิด นี่มันทำลายศาสนาอย่างลึกซึ้ง คือทำให้เกิดความเข้าใจผิด เมื่อไปป่าช้าไปเผาศพไปก็ตามได้ยินคำบังสกุล อุปชิตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุโข เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความเข้าไปสงบระงับเสียซึ่งสังขารนั้นเป็นสุข เตสังวูปสโมสุโขความอุปสมะอีกแล้วคำเดียวกันเลยเตสังวูปสโมวูปสมะอุปสมะ เข้าไประงับเสียซึ่งสังขารนั้นเป็นสุข ท่านบอกว่าความเข้าไประงับเสียซึ่งการปรุงแต่งให้อุปชิตวานิรุชันติอุปชิตวานิรุชันติ เกิดดับเกิดดับเกิดดับเสียหยุดเสียนั่นจึงจะเป็นความสุข การ กล่าวบังสกุลชักบังสกุลที่ป่าช้าก็เป็นการบอกเรื่องพระนิพพานโดยตรง อาศัยภาษิต ที่สำคัญเนี่ยมาบอกว่าเข้าไปสงบระงับเสีย ซึ่งสังขารนั่นเป็นความสุข แล้วคนที่ฟังทั้งหลายอยู่ก็เข้าใจว่าตาย ความตายเป็นสุข ก็ลองคิดดู เอาเองเถอะว่ามันจะสักเท่าไหร่ เขาบอกว่านิพพานน่ะหยุดระงับเสียซึ่งการปรุงแต่งสังขารของความสุข ตอนนี้มาตีความว่าความตายเป็นความสุข ไอ้ความตายเนี่ยมันไม่รู้สึกอะไรมันจะเป็นความสุขได้อย่างไรต้องไม่ตายมันต้องไม่ตายแต่ว่ามันระงับสังขารได้ คือไม่มีการปรุงแต่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของจิต ด้วย เหตุ ปัจจัยของการปรุงแต่ง เรียกว่าตัณหา หรืออุปาทาน ก็ได้ เป็น ปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดอีก คือเกิดความรู้สึกว่าตัวตนขึ้นมา ในสำนึกนี่ก็เรียกว่าเกิด ไม่จำเป็นจะต้องเกิดจากท้องแม่ ให้เกิดจากท้องแม่นั้นไม่ได้เป็นทุกข์ไม่ได้เป็นทุกข์ไปสังเกตดูดีเลย แล้วเมื่อเพียงแต่เกิดมาจากท้องแม่นี่ ยังไม่เป็นความเกิดที่สมบูรณ์ ต่อเมื่อเด็กทารกนั้น โตขึ้น พอจะรู้จักคิดนึกว่าเป็นตัวตนว่าเป็นตัวกูว่าเป็นของกู เกิดความรู้สึกว่าตัวกูของกูขึ้นในจิตของทารกนั้นแล้ว จึงจะเรียกว่ามีการเกิดที่สมบูรณ์ ท่านอย่าเข้าใจไปง่ายๆโดยทางวัตถุเอาวัตถุเป็นหลัก พอกายของทารกออกมาจากท้องแม่แล้วก็เป็นการเกิดที่สมบูรณ์ นั่นมันเกิดแต่ทางกาย มันยังไม่ได้เกิดในทางจิตคือทางอุปาทาน จนกว่าเด็กเขาจะมีความรู้สึกคิดนึกเป็นตัวตน ตนของตน มีความรู้สึกอยู่อย่างนี้เรียกว่าเกิดตนขึ้นมาแล้วนี่เกิดสมบูรณ์แล้วทั้งทางกายและทางจิต นี่ไปสังเกตดูเองว่าไอ้เด็กทารกเนี่ยมันคงจะเกิดเมื่อไรเกิดความรู้สึกว่าตัวตนได้เมื่อไร เมื่ออยู่ในท้องแม่นะไม่มีหวัง ไม่มีความคิดนึกอะไร ทีนี้ออกมาจากท้องแม่แล้ว มันเกิด มันยังไม่เกิดตัวตนเพราะมันไม่ได้เสวยเวทนา ที่เป็นเหตุให้เกิดตัณหาแล้วเกิดอุปาทาน โดยหลักมันก็ต้องได้รู้สึกเวทนาเสวยเวทนาแล้วเกิดตัณหาในเวทนาแล้วเกิดอุปาทานจากตัณหา จึงมีอุปาทานว่าตนว่าตัวตนว่าของตนขึ้นมา สันนิษฐานเอาประมาณเอาว่ามันจะต้องเป็นเด็ก ขนาดที่รู้สึก ยินดียินร้ายแล้ว มันจะเกิดได้กี่วันหรือกี่สัปดาห์ก็ตามใจเถอะ แต่ต้องเป็นเด็กทารก ที่มีความรู้สึกยินดียินร้ายได้แล้ว นั่นคือเวทนา พอยินดีมันก็อยากไปอย่างหนึ่งพอยินร้ายก็อยากไปอย่างหนึ่ง พอมันเกิดความอยากแล้วไม่ต้องสงสัยมันก็เกิดความรู้สึกตัวกูผู้อยาก ผู้ที่มีความรู้เรื่องนี้ก็ไปสังเกตดูเอาเองว่ามันคงจะตกอยู่ในอายุประมาณสักกี่วันหรือกี่สัปดาห์ จนกว่าจะทารกนั้นมันเกิดความรู้สึกที่เป็นตัวตน ถ้ามันร้องไห้มันก็ร้องไห้ด้วยความมั่นหมายแห่งตัวตนมันไม่ได้อย่างใจ มันร้องไห้ในลักษณะที่แสดงว่าโมโหโทโส แล้วนั่นแหละจึงจะเรียกว่าทารกนั่น มันเกิดความรู้สึกว่าตัวตนแล้ว ดูในอาการที่มันโกรธจะรู้ได้ง่ายหน่อยว่ามันเกิดตัวตนมาแล้ว แต่แม้จะดูในแง่ของไอ้ความรักความโลภความต้องการ มันก็อาจจะดูได้เหมือนกันอาจจะดูออกเหมือนกันว่าเด็กคนนี้มีความมั่นหมายแห่งตัวตนแล้วมีความต้องการอย่างแรงกล้าแล้วแสดงออกมาเห็นแล้ว นี่คือความเกิดแห่งตัวตน ที่ต่อไปนี่เกิดดับเกิดดับเกิดดับ ตามที่ได้สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในกรณีใดให้เกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานก็เรียกว่าเกิดตัวตน ทุกทีไป ทีนี้มันก็เกิดดับเกิดดับอุปชิตวานิรุชชันติอุปชิตวาเกิดขึ้นแล้วนิรุชชันติย่อมดับไป อยู่อย่างนี้ พระบาลีนั้นใช้คำว่าสังขารานะอนิจจาวัตสังขารา คำว่าสังขารานั้นเป็นพหูพจน์คือหลายอย่างสังขารหลายอย่าง เกิดขึ้นเพราะว่าประชุมกันเข้าแล้วจึงเกิดอะไรใหม่ออกมา เพราะสังขารหลายอย่างประชุมกันเข้าจึงเกิดอาการที่เรียกว่าอุปชิตวาเกิดขึ้นแล้ว นิรุชชันติย่อมดับไป บทว่านิรุชชันติตามภาษาบาลีก็เป็นพหูพจน์คือว่าหลายอย่างดับลงไป ไม่ใช่คนคนเดียวตาย อุปชิตวานิรุชชันติ ย่อมดับไป นิรุชชันติเป็นคำกริยาแสดงเป็นพหูพจน์ เพราะว่าประธานของเรื่องของคำต้นคือสังขาราแปลว่าสังขารทั้งหลาย เรื่องการเกิดดับแห่งสังขารนั่นแหละเป็นตัวปัญหาไม่ใช่ของบุคคลคนเดียว ถ้าเป็นบุคคลคนเดียวก็จะไม่ใช่ว่าสังขาราหรือนิรุชฌันติ ขอให้ทำความเข้าใจถูกต้องว่าที่ป่าช้าสวดชักบังสกุล เป็นการบอกกล่าวเรื่องที่สูงสุดที่สุดเลย ธรรมะที่สูงสุดในพระพุทธศาสนา ถ้าเมื่อสังขารหยุดปรุงนั่นจะเป็นความสุขเป็นความสุขอย่างยิ่ง คนก็มาตีความหมายเอาว่าตายหยุดปรุงคือตาย เพราะว่าเขาไปสวด ในที่มีคนตายนอนอยู่นี่คนฟังว่าเข้าใจผิด เรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นพระพุทธไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะอ้างพระพุทธภาษิตได้อะ พุทธภาษิตก็กล่าวได้ว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่ท่านไม่ได้หมายถึงคนตายและท่านก็ไม่ได้ แนะนำว่าให้เอามาสวดเมื่อมีคนตาย แล้วในอินเดียครั้งพุทธกาลไม่มีการชักบังสุกุลแบบนี้แล้วมันไม่มีแล้วมันเพิ่งมามีใน ประเทศฝ่ายบ้านเรานี่ มันก็เลยเข้าใจผิด ว่าการตายนั่นแหละเป็นความ สุข เตสังวูปสโมสุโขคือตายแล้วก็เป็นสุข ทีนี้ก็มารู้กันเสียเถอะว่าไอ้ความสุขนั้นไม่ต้องตายนะ ถ้าตายแล้วมันไม่มีความสุขไม่มีรู้สุขหรือทุกข์มันไม่มีทางจะรู้สึกได้ ถ้าพูดว่าความสุขความสุขแล้วมันต้องไม่ตายมันต้องไม่ตายมันจึงจะมีความสุขได้ที่เราก็ไม่ตายเป็นธรรมะชีวีมีชีวิตอยู่แท้ๆจะตายอะไรได้ มีธรรมะเป็นชีวิตมีบรมธรรมคือความไม่ตายความไม่ตายนั่นแหละ เป็นชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึก ในความไม่ตาย ก็หมายความบุคคลผู้นี้กระทำในใจอยู่ตลอดเวลาถึงความไม่ ปรุงแต่งแห่งสังขารใดๆเขาสามารถหยุดการปรุงแต่งแห่งจิตใจ ไม่ปรุงแต่งตามกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทที่ทำให้เกิดความทุกข์ ถ้าจะไม่ให้ปรุงแต่งก็ต้องรู้เท่าทันเวทนาหรือผัสสะ เมื่อมี การกระทบทางอายตนะตากระทบรูปเป็นต้นเกิดจักษุวิญญาณแล้ว ทำความรู้สึกอยู่อย่างนี้เรียกว่าผัสสะ นี่ก็คือปรุงแล้ว ทีนี้ผัสสะก็ปรุงต่อไปให้เกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานนี่ปรุงกันเต็มที่จนถึงกับว่าเกิดอุปาทานอุปาทานนี่ก็คือเกิดตัวตนเต็มที่ มีของหนัก แบกอยู่ มีอุปาทานในสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นอุปธิคือเป็นของหนัก ที่อุปาทานแบกอยู่ยึดถืออยู่ มันมีความยึดถือในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ในเวลานั้น ยึดถือสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นเป็นของหนัก และจิตก็ยึดถือสิ่งนั้นว่าด้วยอุปาทานก็แปลว่าแบกถือของหนักมันก็เป็นความทุกข์ อย่างนี้เป็นความทุกข์ เราไม่ต้องการจะมีความรู้สึกอย่างนี้ ธรรมชีวีต้องไม่มีความรู้สึกที่เป็นทุกข์เพราะความทุกข์มันมีค่าเท่ากับตายแล้ว มันใช่เป็นอยู่ต้องไม่ตาย เป็นความสุขชนิดที่ แท้จริง แล้วก็ผู้นั้นก็มีชีวิตอยู่หรือรู้สึกอยู่รู้สึกเสวยความสุขอันนั้นอยู่นี่คือธรรมชีวี